สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้เปิดร้านเสร็จมีลัง gift shop มาลงสามลังเลยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูเนาะว่ามีอะไรมาลงบ้างไปค่ะไปดูพร้อมกันเลยตัวแรกนี่ค่ะเป็นกิฟเกาหลีตัวนี้แม่ค้าสั่งมาบ่อยมากถ้าใครดูดูคลิปแม่ค้าจะสั่งกิฟแบบนี้มาขายบ่อยมากเพราะว่าขายดีค่ะส่วนตัวนี้เป็นสติกเกอร์สำหรับติดเล็บสั่งมาเอาใจน้องๆหนูๆเขาแล้วตัวนี้เป็นสมุดโน้ตไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มารอบนี้ลายน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะมาต่อลังที่สองกันค่ะทุกคนลังที่สองกระปุกแรกนี่คือกระปุกยางคละสีค่ะมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่สีสดสีสันสดใสสวยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนและตัวนี้ก็คือยางกิโลสีดำค่ะเดี๋ยวแกะลังเสร็จไหมคะก็จะไปนั่งแพ็คยางกิโลกันต่อเนาะมาต่อลังที่สามค่ะตัวนี้เป็นที่คาดผมขนปุยหัวตัวการ์ตูนแบบนี้เลยค่ะทุกคนน่ารักมากหนึ่งโหลไม่ใช่ค่ะหนึ่งแพ็คเขาก็จะมาคละสีแบบนี้เลยค่ะทุกคนขนปุยใส่สบายนุ่มมาตัวนี้ค่ะนี่ก็คือไฮไลท์ของวันนี้เป็นพวงกุญแจน้องลาบูบูค่ะทุกคนสั่งมารอบที่แล้วสิบโหลไม่พอขายสั่งมารอบนี้ก็สิบโหลเหมือนกันแต่น่าจะได้วางขายที่ร้านห้าโหลเพราะว่าอีกห้าโหลลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วมาต่อกันที่ยางกล่องไล่โทนสีตัวนี้ค่ะสีสันสดใสน่ารักหนึ่งกล่องก็จะได้ประมาณยี่สิบเส้นส่วนตัวนี้เป็นกิ๊บปักผมเหมือนที่แม่ค้าปักอยู่ค่ะตัวนี้สั่งมาบ่อยมากขายดีมีทั้งรูปดาวมีทั้งไข่มุกส่วนตัวนี้เป็นยางกระปุกค่ะส่วนตัวนี้ตัวตัวสุดท้ายก็คือยางกิโลคละสีค่ะทุกคนและสำหรับ gift shop ของสวยๆงามๆรอบนี้ก็จะมาประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแกะลัง gift shop เสร็จแม่ค้าก็รีบเอาของมาเติมเพราะว่าช่วงบ่ายพ่อค้าเขาจะขอตัวไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของเขาต่อค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาแกะเอ่อเป็นกิฟเกาหลีให้ดูนะคะทุกคนว่ากิฟเกาหลีโทนสีที่แม่ค้าชอบสั่งมาขายจะเป็นโทนสีประมาณไหนเนาะนี่ค่ะเป็นการไล่โทนสีแบบอ่อนๆ earth tone แบบนี้เลยค่ะทุกคนจะขายดีมากๆเด็กวัยรุ่นชอบมากเลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นสีสันสดใสเด็กเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะคะมันขายออกยากค่ะโทนสีที่ขายดีก็จะเป็นโทนสีนี้เลยทำงานมาถึงช่วงเที่ยงวันนี้อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเฉยเลยค่ะวันนี้สุรินทร์ฝนตกแต่ตกไม่หนักค่ะพ่อค้าก็เลยบอกว่าไหนๆฝนก็ตกแล้วหาสั่งอะไรอร่อยๆมากินที่ร้านกันดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าช่วงฝนตกจะไม่มีลูกค้าเข้าร้านลูกค้าก็จะเข้าน้อยก็เลยสั่งนี่เลยค่ะเป็นเมี่ยงปลาเผามากินวันนี้ขออนุญาตปูเสื่อนั่งกินในร้านกันไปเลยค่ะแล้วสำหรับเมี่ยงปลาเผานะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำกินกันเลยค่ะไม่ได้ทำกินกันนานแล้ววันนี้ได้ทีพ่อค้าก็เลยสั่งมากินใหญ่เลยค่ะพ่อค้าบอกให้ทำกินหลายอาทิตย์แล้วค่ะทุกคนแต่แม่ค้าไม่ค่อยมีเวลานอกจากปลาเผาแล้วพ่อค้าก็ยังขับรถไปซื้อปลาหมึกมากินด้วยค่ะเป็นปลาหมึกย่างร้านที่เรารู้จักกันเขาก็เลยแถมไข่ปลาหมึกมาให้นอกจากไข่ปลาหมึกแล้วก็ยังแถมไส้กรอกแถมลูกชิ้นมาให้ด้วยค่ะส่วนผักที่เห็นเต็มกะละมังนี้คือเราไปซื้อมาเพิ่มนะคะทุกคนมาในชุดเมี่ยงปลาเผาก็ให้มาจิ้งเดียวเองค่ะน่าจะไม่อิ่มสำหรับพ่อค้าพ่อค้าก็เลยให้แม่ค้าขับรถไปซื้อที่ตลาดเพิ่มเพราะว่ายังไงก็ไม่พอแน่นอนเราสองคนเป็นคนที่ชอบกินผักกันมากๆเลยค่ะแล้วโดยเฉพาะถ้ากินเมนูเมี่ยงแบบนี้นะคะเราสองคนนี่กินผักกันเป็นกะละมังเลยค่ะพ่อค้านี่ enjoy กับเมนูมื้อนี้กันมากๆกินข้าวเที่ยงกันเสร็จพ่อค้าก็รีบจัดของเลยค่ะเพื่อที่จะเตรียมขึ้นไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของเขาต่อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราทำงานกันทั้งวันเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามกันมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ